ตำนานเซียนปีศาจสะท้านภพหมัวเทียนจีบทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ข้อตกลง สีหน้าของจักรพรรดิปีศาจทะเลกลับมาสงบอีกครั้ง หลังจากครุ่นคิดเงียบๆอยู่ครู่หนึ่งพลันหัวเราะเย็นชาออกมาคำหนึ่ง แสงสีน้ำเงินบนร่างสว่างวาบขึ้น จากนั้นร่างของจักรพรรดิปีศาจทะเลพลันหายไปอย่างไร้ร่องรอย ครึ่งชั่วยามต่อมา ในถ้ำหนาวเย็นเยือกแห่งหนึ่งใต้พระราชวังจักรพรรดิแห่งท้องทะเล ภายในถ้ำล้วนมีผลึกน้ำแข็งสีฟ้าจับตัวควบแน่นเป็นชั้นหนาทึบอยู่ทั่วทุกที่ บนแท่นผลึกน้ำแข็งแท่นหนึ่งที่อยู่ลึกเข้าไปในถ้ำมีลูกปัดขนาดเท่ากำปั้นเม็ดหนึ่งเปล่งแสงสีเขียวอ่อนลอยค้างอยู่กลางอากาศ ครืนได้ยินเสียงกึกก้องดังมาจากกำแพงศิลาด้านหนึ่งของถ้ำใต้ดินแห่งนั้น จากนั้นเส้นทางสายหนึ่งก็เปิดออก จักรพรรดิปีศาจทะเลในชุดคลุมสีขาวเดินเข้ามาอย่างไม่เร่งร้อน ในมือหิ้วร่างของบุรุษหนุ่มชุดดำที่กำลังหมดสติอยู่ผู้หนึ่ง ก็คือหานหลีที่หายตัวไปบนเกาะเต่าคู่ จักรพรรดิปีศาจทะเลมีสีหน้าเรียบเฉยขณะหิ้วร่างของหานหลีด้วยมือข้างหนึ่ง และเดินช้าๆมาถึงบริเวณใกล้แท่นศิลา เอ๋ กลิ่นอายของเจ้าไม่มั่นคงหรือว่าได้รับบาดเจ็บแล้ว ในน่านน้ำทะเลชางไห่แห่งนี้ยังมีคนที่สามารถทำให้เจ้าบาดเจ็บได้ นี่เป็นเรื่องน่าประหลาดใจอย่างยิ่ง ซุ้มเสียงค่อนข้างแหลมเสียงหนึ่งดังมาจากลูกปัดสีเขียว จักรพรรดิปีศาจทะเลมีสีหน้ามืดครึ้มลงแค่นเสียงเย็นชาคำหนึ่ง จากนั้นจึงสะบัดมือโยนร่างของหาหลีลงบนแท่นศิลา แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา นี่คือคนที่ลูกน้องของข้าจับกุมได้เมื่อสองสามวันก่อน ข้าตรวจสอบแล้วคนผู้นี้มีร่างวิญญาณธาตุโลหะแปรผันที่ค่อนข้างบริสุทธิ์ ฮ่าฮ่ามิผิด สหายนักพรตท่านมีน้ำใจแล้ว ซุ้มเสียงในลูกปัดสีเขียวกล่าวด้วยน้ำเสียงเจือหัวเราะ คำพูดเพิ่งสิ้นสุดประกายแสงของลูกปัดสีเขียวพลันส่องแสงสว่างเจิดจ้า ประกายแสงสีเทาผืนหนึ่งแผ่กระจายออกมา และห่อหุ้มร่างของหาหลีเอาไว้ ร่างของหาหลีสั่นสะท้านอยู่ในแสงสีเทา จากนั้นมือเท้าก็เริ่มสั่นเทาเล็กน้อย ชิ่ง ประกายแสงในลูกปัดสีเขียวสว่างวาบขึ้น อัครเวทสีเทาขนาดเท่ากำปั้นตัวหนึ่งลอยออกมา และพุ่งเข้าไปที่หว่างคิ้วของหาหลีในพริบตา ร่างของหาหลีค่อยๆสงบลงทีละน้อย ลวดลายสีเทามากมายปรากฏขึ้นบนผิวกายภายนอกราวกับเป็นเส้นชีพจรก็ไม่ปาน ชั่วพริบตาก็ปกคลุมไปทั่วร่างของหาหลี เอ๋ ร่างกายนี้ค่อนข้างตรงกับความต้องการของข้า ซุ้มเสียงในลูกปัดสีเขียวกล่าวอย่างค่อนข้างประหลาดใจ เมื่อจักรพรรดิปีศาจทะเลได้ยินเช่นนี้ก็มีแววตาเป็นประกายเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้เอ่ยอันใดออกมา ได้ยินเสียงหวีดร้องดังมาจากลูกปัดสีเขียว รัศมีสีเทาดำสายหนึ่งพุ่งออกมาจากลูกปัดราวกับสายรัดก็ไม่ปาน จากนั้นจึงชำแรกเข้าไปในร่างของหานหลีอย่างเชื่องช้า ร่างของหานหลีสั่นสะท้านอีกครั้ง สีหน้าเจ็บปวดปรากฏขึ้นบนใบหน้า ในเวลาเดียวกันลวดลายวิญญาณสีเทาบนร่างก็ค่อยๆเรืองแสงขึ้นทีละน้อย เมื่อจักรพรรดิปีศาจทะเลเห็นฉากนี้ก็มีสีหน้ามุ่งมั่นปรากฏขึ้นบนใบหน้า รัศมีสีเทาดำค่อยๆชำแรกเข้าสู่กลางหว่างคิ้วของหานหลีทีละน้อย ยิ่งมายิ่งหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ ประกายแสงบนลูกปัดสีเขียวยิ่งเปล่งแสงสว่างมากกว่าเมื่อก่อนหลายเท่า ร่างเล็กสีเทาขนาดเท่าฝ่ามือร่างหนึ่งค่อยๆปรากฏออกมา ร่างเล็กสีเทานี้แม้ตัวเล็กแต่มีแขนขาครบถ้วน องคาพยพทั้งห้าบนใบหน้าล้วนมองเห็นได้อย่างชัดเจน ราวกับเป็นคนตัวเล็กที่ย่อส่วนลงมาหลายเท่าก็ไม่ปาน สิ่งเดียวที่ดูแปลกประหลาดก็คือ บนศีรษะของร่างเล็กนี้มีเขาเล็กๆสีเทาดำคู่หนึ่ง รัศมีสีเทาดำนั้นที่แท้ก็พุ่งออกมาจากปากของร่างเล็กนี้ ในเวลานี้เอง ร่างของหานหลีพลันสั่นสะท้านอย่างรุนแรง ลวดลายวิญญาณสีเทาบนร่างเปล่งแสงสว่างเจิดจ้า จากนั้นพลันแตกสลายกระจายออกไปเสียงดังสนั่น หานหลีพลันลืมตาเบิกโพลงแต่ม่านตากลับเปลี่ยนเป็นสีเทาไร้ประกายชีวิต ในหูและจมูกเต็มไปด้วยโลหิตหลายสายไหลซึมออกมา เฮ้อ ดูแล้วร่างนี้ก็ใช้ไม่ได้เช่นกันน่าเสียดาย ร่างเล็กสีเทาเอ่ยปากออกมาและถอนหายใจ ร่างพลันเคลื่อนไหวลอยกลับเข้าไปในลูกปัดสีเขียวอีกครั้ง รัศมีสีเทาดำที่ห่อหุ้มหานหลีก็สลายหายไปเช่นกัน จักรพรรดิปีศาจทะเลขมวดคิ้วแน่น บนใบหน้ามีร่องรอยไม่พอใจและกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา จงเหยียน ในช่วงร้อยปีนี้นี่เป็นผู้บำเพ็ญเซียนคนที่เจ็ดแล้วที่มีรากวิญญาณธาตุโลหะแปรผัน ก็ยังไม่มีร่างที่เหมาะสมอีก เท่าที่ข้ารู้ความต้องการของกายเนื้อที่เป็นร่างจุติใหม่นั้นไม่ได้เข้มงวดถึงเพียงนี้กระมัง เจ้าจะรู้อันใด เดิมทีข้าก็เป็นผู้บำเพ็ญเซียนเผ่าปีศาจระดับดาราพยากรณ์ แก่นวิญญาณของข้าค่อนข้างทรงพลัง โดยปกติแล้วร่างกายธรรมดาย่อมไม่สามารถแบกรับไว้ได้ แน่นอนว่าหากเป็นร่างธรรมดาของระดับแก่นแท้ข้ายังพอฝืนใช้งานได้บ้าง ซุ้มเสียงดังมาจากลูกปัดสีเขียว ฮึด อย่าลืมข้อตกลงของพวกเราที่ทำไว้ในตอนนั้นเสียเล่า ข้าหาร่างที่เหมาะสมให้เจ้าจุติใหม่ เจ้าก็ต้องช่วยข้าทะลวงขึ้นสู่ระดับดาราพยากรณ์และกลับไปยังแผ่นดินจงเทียน เจ้าอย่าได้เล่นเล่ห์กลอันใดมิฉะนั้นอย่าได้โทษว่าข้าไร้เมตตา เมื่อจักรพรรดิปีศาจทะเลได้ยินเช่นนี้จึงกล่าวอย่างเย็นชา ฮือหือเจ้าหวาดระแวงเกินไปแล้ว ตอนนี้ข้าเหลือเพียงแก่นวิญญาณยังสามารถเล่นเล่ห์กลอันใดได้ เพียงแต่ร่างที่เจ้าหามาเหล่านี้ค่อนข้างอ่อนแอเกินไปจริงๆ ถ้าเป็นไปได้ ข้าก็อยากหลุดพ้นจากสภาพนี้โดยเร็วเช่นกัน ซุ้มเสียงในลูกปัดกล่าวด้วยน้ำเสียงขมขื่น จักรพรรดิปีศาจทะเลแค่นเสียงเย็นชาคำหนึ่งและมีสีหน้าไม่พอใจ ราวกับเคยได้ยินคำพูดทำนองนี้มาหลายครั้งแล้ว ในเมื่อร่างนี้ไม่เหมาะสมก็แค่ไปหามาใหม่ก็ได้แล้ว ข้ายังไม่ร้อนใจเจ้าจะร้อนใจอันใด ข้ายังสามารถรอได้อีกหนึ่งถึงสองร้อยปี จงเหยียนกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเรื่อย ครั้งนี้แตกต่างจากครั้งก่อน ในน่านน้ำทะเลชางไห่นอกจากข้าแล้ว ตอนนี้ยังมีผู้บำเพ็ญเซียนเผ่ามนุษย์ระดับแก่นแท้ขั้นปลายปรากฏขึ้นอีกคนหนึ่ง หากข้าคาดการไม่ผิดเผ่ามนุษย์คงจะเริ่มโจมตีเข้ามาในไม่ช้านี้ จักรพรรดิปีศาจทะเลกล่าวอย่างเย็นชา อันใดนะ ผู้บำเพ็ญเซียนระดับแก่นแท้ขั้นปลายหรือ โผล่มาจากที่ใดกัน จงเหยียนเอ่ยถามอย่างค่อนข้างประหลาดใจ ข้าจะรู้ได้อย่างไร ทว่าคนผู้นี้ทรงพลังอย่างยิ่ง เสี้ยววิญญาณหนึ่งของข้าก็ถูกคนผู้นี้ทำลายไป เชื่อว่าอีกไม่นานคนผู้นี้ต้องนำกองทัพเผ่ามนุษย์บุกโจมตีเข้ามาอย่างแน่นอน ระดับการบำเพ็ญเพียรของข้าเป็นเพราะอาศัยมหาเวทถ่ายจิตโอนวิญญาณของท่าน จึงพอฝืนบรรลุสู่ระดับแก่นแท้ขั้นปลายได้ ทว่าความแข็งแกร่งที่ข้าสามารถใช้ได้นั้น อย่างมากที่สุดก็เทียบได้กับผู้บำเพ็ญเซียนระดับแก่นแท้ขั้นกลางเท่านั้น หากพลังเวทไม่มั่นคง ข้าก็ไม่แน่ใจว่าจะสามารถเผชิญหน้ากับคนผู้นี้เพียงลำพังได้ เจ้าและข้าต่างผูกติดอยู่บนเชือกเส้นเดียวกันแล้ว หากข้าเกิดเรื่องไม่คาดฝันอันใดในตอนนี้ จุดจบของเจ้าก็คงเลวร้ายไม่แตกต่างกัน ดังนั้นตอนนี้เจ้าสมควรส่งมอบคัมภีร์มหาเวทถ่ายจิตโอนวิญญาณท่อนหลังมาให้ข้าได้แล้ว จักรพรรดิปีศาจทะเลกล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มหนัก ลูกปัดสีเขียวเปล่งประกายแวววาวขึ้นเล็กน้อยราวกับกำลังครุ่นคิดอันใดอยู่ เมื่อจักรพรรดิปีศาจทะเลเห็นเช่นนี้ก็ไม่ได้เร่งรัดอันใดอีก เพียงยืนนิ่งเอามือไพล่หลังด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ ได้ ในเมื่อตอนนี้เป็นสถานการณ์พิเศษ การมอบเวทวิญญาณเสถียรให้เจ้าก็ไม่มีปัญหา ในที่สุดจงเหยียนก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงทุ้มหนัก ทันใดนั้นแผ่นหยกสีเทาแผ่นหนึ่งก็พุ่งออกมาจากลูกปัดสีเขียว จักรพรรดิปีศาจทะเลเอื้อมมือไปรับมาทันที และแผ่ปราณรับรู้เข้าไปตรวจสอบภายในเที่ยวหนึ่ง หลังจากนั้นไม่นานบนใบหน้าก็เผยรอยยิ้มสายหนึ่ง ปีศาจเหล็กจงเหยียนเข้าใจเหตุผลได้กระจ่างอย่างแท้จริง เรื่องการสอหาร่างกายที่เหมาะสมให้ท่านนั้นข้าจะเร่งดำเนินการให้เร็วขึ้น ตอนนี้น่านน้ำทะเลชางไห่ส่วนใหญ่ตกอยู่ในเงื้อมือของข้าแล้ว การสอหาผู้บำเพ็ญเซียนปีศาจระดับผลึกที่มีร่างวิญญาณธาตุโลหะแปรผัน ก็ใช่ว่าจะเสาะหาไม่ได้โดยสิ้นเชิง ถ้าเช่นนั้นข้าจะรอข่าวดีอยู่เงียบๆจงเหยียนกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบ จักรพรรดิปีศาจทะเลพยักหน้าแล้วหมุนร่างกำลังจะเดินจากไป พลันนึกเรื่องใดขึ้นมาได้ จึงโบกมือเก็บศพของหานหลีบนแท่นศิลาไปด้วย แล้วออกจากถ้ำใต้ดินไปอย่างรวดเร็ว หลังจากจักรพรรดิปีศาจทะเลจากไปได้ไม่นาน เสียงหัวเราะแผ่วต่ำหน้าขนลุกก็ดังออกมาจากลูกปัดสีเขียว หนึ่งเคอต่อมา จักรพรรดิปีศาจทะเลก็มาปรากฏตัวขึ้นในห้องศิลาทรงกลมแห่งหนึ่งที่เย็นยะเยือกถึงกระดูกเช่นเดียวกัน ตรงกลางห้องศิลามีเตียงหยกขาวเยือกแข็งหลังหนึ่งตั้งวางอยู่ บนเตียงมีสตรีสวมชุดชาววังนางหนึ่งนอนอยู่ซึ่งทั่วร่างถูกแช่แข็งด้วยผลึกน้ำแข็ง จักรพรรดิปีศาจทะเลมองดูสตรีในผลึกน้ำแข็ง สีหน้าอ่อนโยนก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้า พี่หญิงหลิง เวลาที่จะฟื้นคืนชีพให้ท่านอยู่ไม่ไกลแล้ว นับว่าสวรรค์ช่วยข้าจริงๆ เจ้าเด็กเผ่ามนุษย์ผู้นั้นก็กลับมาที่น่านน้ำทะเลชางไห่แล้วเช่นกัน ย่อมต้องล่วงรู้ตำแหน่งของแก่นวิญญาณในตอนนี้ของท่านอย่างแน่นอน ขอเพียงข้ากลับไปยังแผ่นดินจงเทียนได้ ย่อมต้องตามหาแก่นวิญญาณของท่านกลับมา จักรพรรดิปีศาจทะเลลูบไล้ชั้นน้ำแข็งอย่างแผ่วเบาและเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนนุ่มนวล หลังจากยืนเหม่อลอยอยู่ในห้องศิลาชั่วระยะเวลาหนึ่ง จักรพรรดิปีศาจทะเลก็ไปจากที่นี่อย่างไม่ค่อยเต็มใจนัก หลังจากเดินลัดเลาะชั่วครู่หนึ่ง จักรพรรดิปีศาจทะเลก็กลับมายังห้องลับที่เคยปิดด่านก่อนหน้านี้อีกครั้ง จากนั้นจึงพลิกมือหยิบแผ่นหยกสีเทาที่จงเหยียนมอบให้ชิ้นนั้นออกมา จักรพรรดิปีศาจทะเลไม่ได้รีบร้อนทำความเข้าใจ เพียงวางไว้บนฝ่ามือและลูบไล้ไปมา ร่องรอยแห่งความทรงจำสายหนึ่งปรากฏขึ้นในดวงตา ในตอนนั้นหลังจากจักรพรรดิปีศาจทะเลถูกเคลื่อนย้ายจากแดนนรกไปยังน่านน้ำทะเลทางตอนใต้ของแผ่นดินจงเทียน จึงได้ค้นพบว่า แม้ตนเองมีการบำเพ็ญเพียรอยู่ในระดับแก่นแท้ขั้นต้น แต่กลับไม่สามารถใช้มือเดียวปิดฟ้าได้ เหมือนตอนที่อยู่ในน่านน้ำทะเลชางไห่ ตรงกันข้ามเป็นเพราะในร่างมีสายโลหิตเผ่ามังกร จึงทำให้เผชิญกับสถานการณ์วิกฤตอันตรายอยู่หลายครั้ง หลังจากร่อนเร่พเนจรอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่ง ในที่สุดจักรพรรดิปีศาจทะเลก็เข้าสู่ดินแดนหนานหมานของแผ่นดินจงเทียน ปรากฏว่าไม่นานนักก็ต้องยอมจำนนให้กับผู้บำเพ็ญเซียนปีศาจระดับดาราพยากรณ์ผู้หนึ่ง กลายเป็นสัตว์ปีศาจเฝ้าคุ้มครองคลังสมบัติของคนผู้นั้น ความอัปยศอดสูที่ได้รับยังคงแจ่มชัดอยู่ในความทรงจำของจักรพรรดิปีศาจทะเล ผู้บำเพ็ญเซียนปีศาจระดับดาราพยากรณ์ผู้นั้น ก็คือปีศาจเหล็กจงเหยียนที่อยู่ในลูกปัดสีเขียวในตอนนี้ ภายใต้สถานการณ์สิ้นหวังไร้หนทาง จักรพรรดิปีศาจทะเลจึงทำได้เพียงกล้ำกลืนฝืนทนกับเรื่องนี้อย่างเงียบๆเป็นเวลาสิบกว่าปี จนกระทั่งวันหนึ่ง ภูเขาเหล็กซึ่งเป็นถิ่นฐานของปีศาจเหล็กจงเหยียน พลันถูกทำลายล้างโดยกองกำลังนิรนาม ศิษย์ทั้งหมดของภูเขาเหล็กแม้แต่จงเหยียนเองล้วนถูกสังหารจนหมดสิ้นอยู่ในภูเขาเหล็ก เนื่องจากคลังสมบัติที่จักรพรรดิปีศาจทะเลเฝ้าคุ้มครองอยู่นั้น ตั้งอยู่ในสถานที่ลึกลับที่สุดในภูเขาเหล็กทั้งหมด จึงรอดพ้นจากภัยพิบัติครั้งนี้มาได้ จักรพรรดิปีศาจทะเลจึงฉวยโอกาสนี้ปลดพันธนาการและหลบหนีออกมา ทั้งยังหอบสมบัติทั้งหมดของจงเหยียนไปด้วย ปรากฏว่าจงเหยียนผู้นี้ได้ทิ้งเสี้ยววิญญาณส่วนหนึ่งของตนเองไว้ในลูกปัดแปลงวิญญาณเม็ดหนึ่งในคลังสมบัติของตนเอง เมื่อจักรพรรดิปีศาจทะเลค้นพบเรื่องนี้ เดิมทีก็ต้องการสังหารให้สิ้นซาก ปรากฏว่าจักรพรรดิปีศาจทะเลไม่อาจระงับใจต่อคำล่อลวงของจงเหยียนได้ จึงได้ทำข้อตกลงกับจงเหยียนขึ้น โดยจงเหยียนได้มอบวิชาลับโบราณอย่างหนึ่งที่สามารถยกระดับการบำเพ็ญเพียรให้เพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก ส่วนจักรพรรดิปีศาจทะเลก็ช่วยเสาะหาร่างกายที่เหมาะสมให้จงเหยียนเพื่อจุติใหม่ เนื่องจากวิชาลับที่ช่วยยกระดับการบำเพ็ญเพียรประเภทนี้ หากต้องการบรรลุสู่ระดับดาราพยากรณ์ จำเป็นต้องใช้โลหิตสังเวยเป็นจำนวนมหาศาล หากกระทำเช่นนี้ในแผ่นดินจงเทียนไม่ว่าที่ใดก็ตาม เกรงว่าคงยากกระทำได้สำเร็จ ดังนั้นด้วยการแนะนำของจงเหยียน จักรพรรดิปีศาจทะเลจึงเดินทางไปที่เขตอาคมเคลื่อนย้ายโบราณแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในส่วนลึกของดินแดนหนานหมาน เพื่อส่งตัวไปยังดินแดนอันไกลโพ้น แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือ ดินแดนแห่งนี้ที่แท้คือน่านน้ำทะเลชางไห่ อันเป็นถิ่นกำเนิดของจักรพรรดิปีศาจทะเล จักรพรรดิปีศาจทะเลอาศัยวิชาลับและทรัพยากรการบำเพ็ญเพียรจำนวนมหาศาลที่จงเหยียนทิ้งไว้มาใช้ในการบำเพ็ญเพียรของตนเอง หลังจากประสบอันตรายในการบำเพ็ญเพียรจนเกือบสิ้นชีพมาหลายครั้ง ในที่สุดจักรพรรดิปีศาจทะเลก็สามารถบรรลุสู่ระดับแก่นแท้ขั้นปลายได้ เมื่อไม่มีผู้ใดในน่านน้ำทะเลชางไห่สามารถต่อกรได้ จักรพรรดิปีศาจทะเลจึงเริ่มลงมือผนวกรวมน่านน้ำทะเลชางไห่ทันที ถึงอย่างไรด้วยคุณสมบัติดั้งเดิมของจักรพรรดิปีศาจทะเล การที่สามารถบำเพ็ญเพียรมาจนถึงระดับนี้ได้ ถือเป็นโชคช่วยที่สวรรค์ประทานพรแล้ว หากต้องการทะลวงขึ้นสู่ระดับดาราพยากรณ์อีกครั้ง ก็ต้องรวบรวมทรัพยากรทั้งหมดของน่านน้ำทะเลชางไห่ถึงจะมีโอกาสสักเสี้ยวหนึ่ง จักรพรรดิปีศาจทะเลถอนหายใจแผ่วเบาคราหนึ่ง รวบรวมสมาธิและแนบแผ่นหยกสีเทาบนหน้าผาก จากนั้นก็แผ่ปราณรับรู้เข้าไปข้างใน หลังจากผ่านไปเป็นเวลานาน จักรพรรดิปีศาจทะเลจึงวางแผ่นหยกลง ประกายแสงสีน้ำเงินหนาแน่นปรากฏขึ้นบนร่าง แม้ประกายแสงดูเหมือนสว่างสุกใส ทว่าค่อนข้างสับสนยุ่งเหยิงอย่างเห็นได้ชัด ในเวลาเดียวกันจักรพรรดิปีศาจทะเลร่ายเวทพึมพำ สองมือก็เคลื่อนไหวร่ายเวทหลายบทออกมาอย่างต่อเนื่อง หลังจากนั้นครู่หนึ่ง ประกายแสงบนผิวกายของจักรพรรดิปีศาจทะเลก็ค่อยๆมั่นคงขึ้นและกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง จบตอน ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนสำคัญ หากมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแจ้งมาได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ